รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย
สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
นิตยสารทีวีพู นิตยสารสไปซี่ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยและพี่กิฟเช่นเคยนะคะในรายการ
ค่ะ
เก้า มิลลิเมตรค่ะ ตกสะเก็ดช็อตแรกในวันนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์เลี้ยงกันที่จังหวัดสตูลค่ะ
ค่ะ สัตว์เลี้ยงที่ว่าเนี่ยหน้าตาคงน่ารักน่าชังน่าดูนะคะน้องปุ๋ย
อือหือ ค่ะแล้วเขาก็บอกด้วยนะคะ ว่าถ้าสัตว์ตัวนี้ได้กัดใครคนนั้นไม่รอดแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับแมงมุมคนสวยคนเดิมนะคะ ประจำภาคใต้นะคะอีอีวันนี้นะคะแมงมุมอยู่ที่ตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลค่ะวันนี้นะคะ แมงมุมจะพาไปแล่พันธุ์สัตว์ที่ว่าห้ายากอย่างแรกเลยค่ะ ตัวมันไข่ไข่แล่นค่ะชื่อว่าเฮ้าไฟกับเฮ้าช้างค่ะ เห็นเขาบอกว่ามีพิษมากเลยค่ะ ขนาดช้างนี้ยังตายได้เลยค่ะ อยากรู้ว่าเฮ้าช้างกับเฮ้าไฟนี้หน้าตาพันผือหรือว่าน่ากลัวยังไงนะ
ตามแมงมุมไปเลยค่ะ
โอ้ยก็เพิ่งจะรู้นะคะเนี่ยว่าคุณลุงจำเริญชาวสตูลจะมีสัตว์เลี้ยงแสนอันตรายขนาดนี้ก็เจ้าเห่าไฟเห่าช้างพิษเหลือหลายนักเลยนะคะ กัดช้างก็ตายกัดควายก็ไม่รอด โอ้โห น่ากลัวน่ากลัวจริงๆเลยนะคะเนี่ย
หายากด้วยมันมีแต่ว่าไอ้ทางภาคใต้แค่นั้นเองมีพิษมากับห้าเส้นลำบากมันอยู่ที่ภูเขาสูงๆกับไม่มีภูเขาจะมันไม่อยู่สักจากพวกนี้ราคาเป็นเส้นนะครับสามตัวก็สามเส้นบาท
แรกมากับกบช้างตายกินเลย
เข้าไฟถ้าว่าคนเดินผ่านลอยลอยที่มันท้ายก็จะได้รับผิดตรงนั้นด้วย
ว้าว ราคาเขาก็สมชื่อเลยนะคะ ก็เจ้าเห่าไฟเห่าช้าง มีราคาถึง หนึ่งแสนบาท ที่นี่มีตั้งสามตัวก็สามแสนบาทโน้นนะคะ โอ้ my god
ท่านผู้ชมคะทั้งห้าอยากทั้งน่ากลัวทั้งมีผิด แพงกับแพงค่ะ
สามตัวก็สามแสนแพงกว่าตัวฉันเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะ ฉันขอตัวไปทำใจก่อนค่ะไม่ไหวแล้วค่ะอีเป็นลมค่ะ
Okay.
โอ้โหค่าตัวเจ้าเห่าไฟเห่าช้างเนี่ยราคาไม่เบาเลยนะคะ
นะคะ อ่าฮะ โอ้โห พี่กิฟต์ค่ะ แค่นี้นะคะ มันยังจิบจิบไปค่ะ เพราะว่าตกสะเก็ดช็อตต่อมานะคะ
ค่ะ
ปุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องน้ำซึ่งมีราคาถึง ห้า ล้านเลย